ฝนอ่อยสักแห่เนาะ ฝนอ่อยสักแห่นี่เราไม่ได้เฮกันนะเด้อ
เอารถจอดที่ไหน พี่น้องหมู่นี้ถ้าถึงเวลาปีใหม่นี่เขาแอลกีกับแต่นะ
ครับ กินเนี่ยกันนะพ่อ
แอลแต่
นี่เราต้นบอกทางออกตรงนี้
อ๋อ
ลงทางพี่เนาะเนี่ยโอ้มาจากป้ายมาทางบ้านนะ
แปลเป็นพันเพลือเนาะ
นี่เลยครับ
นี่เนี่ย
นี่บอกหินนี่
เดี๋ยวนายปุ้มบนนายปุ้มเลยถอยเขาจำ
นี่ไปใหม่มงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียครับนี่เรามาร่วมงานปีใหม่พี่น้องมง มาเยี่ยมหน่อยครับทีมงาน
สวัสดีครับ
เฮียรังสิงห์ตู้ทองครับ สวัสดีครับ เหยาโยงเหยาโยง
คนเท่า
โอ้สวัสดีครับเพื่อน นี่เพื่อนผมไอ้บีเจเด รุ่นเดียวกันบ้านโรงเรียนบ้านแม่โต สวัสดีครับอพปรสู้สู้
แน่นอนแน่นอน ครับ
เราไปนั่ง
อันนี้กันแล้วปั๊บที่ไปไหนเนาะถนนที่ไหนเนาะ ปั๊บรอบนี้เนาะ
แค่ปรับให้มัน
ปั๊บขึ้นมาง่ายไปไหนเนาะ
เพราะว่า1 ปีนี่มัน
ได้ปั๊บขึ้นปีนี่
1 ปีนี่เยอะยากมันขึ้น
ครับ
สวัสดีครับ โอ้เท่ว่ะเฮ้ย เท่เหมือนเดิมเนาะ คือเสียความรู้
เอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีจ้าโอ้ โหชุดนี้งามขนาดเลยอ่ะ
ครับ สวัสดีครับแม่หลวง โอ้แม่หลวงสวยมากเลย
ลืมไป
อืม
แอปต้องดีด้วยนะ
เดี๋ยวถ่ายภาพนี่เนี่ยผมถ่ายวิดีโอ แล้วเก็บ ภาพนี้ โอ้เด็กๆน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับมาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนลาดประกอบ
อ๋อโรงเรียนรับปากพร วันนี้หน่อยวันนี้หน่อย
总之要叫那这路着把给要叫
ดูบรรยากาศครับ
ตั้งแต่เมื่อวาน
ปีใหม่ม้งป่าเกี๊ยะในครับอยู่ในตำบลบ่อแก้ว
ใช่
อันนี้ตชดคุณครูเป็นตำรวจแล้วนะ
啊，不对，那找的不嘛，不对，那找，那对不对，那找嘛那，哎，像我他过来家啦来，来要啦来了，没啥那个做没叫子，没有没啥来过，没叫子要过了这边的呢。 bây giờ là thế trong xe này chẳng á hồ sáng của tiền con chó hồ sáng lên chơi chú ý tới xanh mua cho người ta nè.
ทุกๆอย่างในทุกๆประการ ยอยงชงชังทุกๆคนขอบคุณครับ ครับผม ในนามของกรรมการและพี่น้องมงทุกๆท่านนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเฮียหลังนะครับที่วันพอปีใหม่ให้กับพี่น้องมง
แล้วก็เพื่อสิริมงคลละถ้าไม่ได้ก็ไม่ไหวก็คือให้คน ช่วยได้ช่วยได้
อันนี้ผม ในเงื่อนสวัสดีปีใหม่เนาะ เล่ารอบนี้ก็ผมขอ หรือว่าขออวยพรให้ทุกคนที่มาร่วมงานเนาะ ร่วมงานเฮาปีใหม่ของเรา ทุกคนมาดี จะเป็น
เสมอนี่เป็นตัวแม่ นี่เป็นตัวลูก
ภาพด้วยความปลอดภัยด้วยความดีเนอะทุกคนจะอยู่ดีมีสุขเนอะ อย่าดื่มมาทุกคนเลยเนอะจะปวดหัวเลย
เจ้าไหน ถ่ายเบอร์แล้วส่งพวกพอแล้วไหน
เดี๋ยวเจ้านาย
นี่ เจ้านายพอ แล้วอ่ะ ใน
เอาเนาะ หมดเลย
ใส่ใส่แต่เราบอกกิน
เออ
จ๋าครับผ้าเราจ๋าจะกี้ลืมเก็บผ้าไว้ปีนี้ว่ะ
เอาเก๊กมาวะ
ปีนี้นี่
บ่ไปยังเดี๋ยวส่งมา เดี๋ยวส่งมา
ปีนี้นี่ได้สักผ้าเลยว่ะ
เดี๋ยวไหน บ่ไปยัง บอกเลย มาฮึดช่วยเลย มาฮึดช่วยนะ
เดี๋ยวเปิดแบบ